ถามใจชาวบ้านเขาดูหรือยังว่าชาวบ้านเขาโอเคด้วยไหมชาวบ้านเขาเห็นชอบไหม อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องเคส by เคสก็บอกแล้วเป็นเรื่องของส่วนบุคคลไป ถ้าใครทำ ถ้าใครมีใครร้องเข้ามาตรวจสอบเขาก็ต้องรับ ผิดชอบไปเป็นเคสเคสไปแต่ถ้าไม่มีใครไปร้องเขาก็ไม่มานะ เขาก็ไม่มาระบบเนี่ยเขาต้องมีคนไปร้องเรียนเขาถึงมาอยู่ๆเขาจะมาเองเนี่ย นะไม่ได้ แล้วคุณถ้าใครไปร้องเขาก็ต้องมีลงชื่ออยู่แล้วว่าใครไปร้องมันบอกชัดเจนอยู่แล้วว่ามี ใครไปร้องยังไงมันก็จะลงชื่อการร้องเรียนอยู่แล้วถูกไหมเขาก็จะเลยรู้ว่าใคร คือบางครั้งเนี่ยคนที่เขาถูกร้องเรียนเนี่ยเขาก็จะจำอยู่คนเดียว จำคนนี้ ข้อมูลก็มีจากคนเนี้ย คนนี้มีข้อมูลทางนั้นแต่ว่าคนอื่นไม่มีข้อมูลเขาก็ร้องเรียนคนนี้ แล้วยิ่งเป็นประเด็นกันด้วยเนี่ยโอ้โหไม่ต้องถาม FC นะ ไม่จบ บานไปเรื่อย เห็นว่าบานไปเรื่อยเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้โอ้โหเพิ่มเติมไปโอ้โห น่าจะสิ้นปีนี้น่าจะไม่จบเลย FC น่าจะลากยาวไปยันปีหน้าเลย <laughs> กรรม บอกสั้นๆว่ากรรม FC นะกรรมไม่แบเลย กรรม ไม่รู้จะกรรมยังไงเนี่ยกรรมไว้แน่นเลย เขาคงคิดแล้วล่ะ แต่ก็ดีนะ มี FC เขาสนับสนุนอยู่ไม่ต้องไปกลัว FC เขาสนับสนุนอยู่ มีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ชีวิตนี้จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม <laughs> หาความสุขมันจะมีไหมหาเวลามาไลฟ์ขายของใช่ไหม มันก็ได้ตังค์ แต่อันนี้ก็ต้องชะงักไปเลยคือไม่มีลม ไม่มีลมขายของ เห็นชัดเจนไหม คือใจเขาอยากจะลี้ไปยันนู่นเลยล่ะอยากจะลี้ไปอยู่ปากซอยเลย ไม่อยากอยู่ที่นี่นะ อยู่ที่นี่นี่โอ้โหเยอะแยะมากมาย คือพูดง่ายๆบาดแผลเขาเยอะ บาดแผลเนี่ย บาดแผลร่องรอย พูดง่ายๆว่าร่องรอยบาดแผลเขามีเยอะเกินไป ถ้าคุณจะสู้เขาคุณต้องไม่มีผิดอะไรเลยคุณต้องไม่ผิดอ่ะ ไม่ผิดนี่มันสบายไป8อย่างให้เขาสู้มาเต็มที่เลยแล้วเข้าสู่กระบวนการมันก็จบถูกไหมล่ะถ้าเราไม่ผิด แล้วค่อยไล่ฟ้องกลับเอา ไล่ฟ้องกลับเอาว่า มันจะโดนยังไงแบบไหนก็ไล่ฟ้องสิถ้าคุณไม่ผิดถูกไหมไม่ต้องไปแสดงแบบนี้เลยล่ะไม่มีประโยชน์ มันชัดเจน อะไรในใจอยู่กับพี่เสมอ โกมลนะครับ ทักทายนะครับผมคุณแม่เพนด้วยนะครับ หลายๆท่านนะครับ FC เนาะ ก็ว่ากันไปแหละนะครับยังไงยังไงมันก็ไม่คงจะจบ งานนี้นะเฉพาะแต่ตรงนี้ ยังไม่ทันได้ย้ายออกไปเลยเนี่ยโดนนะครับโดนซ้ายโดนขวานะ <laughs> สิ้นเดือนเนี่ยเขาว่าโอ้โหมาชุดใหญ่ชุดเต็มด้วยนะ ชุดใหญ่ชุดเต็มเลยนะโอ้โห ชุดใหญ่ชุดเต็มด้วย ก็นี่แหละเขาบอกแล้วว่า มีปัญหามีประเด็นเนี่ยเพราะใคร เพราะว่าแม่เขา แม่เขาแท้ๆนะ หางานให้ลูกแท้ๆแม่เขานี่หางานให้ลูกเขาดีแท้เลย คือเขาไม่มาก็ไปเล่นงานเขาไงไปท้าทายเขาไปท้าทายเขาบอกว่าไม่มาไม่ได้นะ พอเขามาเป็นไงมันก็เดือดร้อนสิ พอไม่มาโอ้ยมีแต่น้ำลายเขาว่าคอนเทนต์ว่างั้นอ่ะ พอเขาบอกจะมาบอกโอ้ยคอนเทนต์ แล้วน้ำลายเขาว่างั้นโอ้โหเป็นไง มาดิเราท้าเขาเหย่งเหย่ง <coughs> ไม่มีเห็นมีประโยชน์เลย พอเขามาเป็นไง มันก็แย่นะไอ้บ้าเนี่ยเอาจริงนะ พอแต่ก่อนนี้เห็นเข้าข้างจะจังเลยนะ <coughs> นะแต่ก่อนเนี้ย <coughs> เข้าข้างกันเข้าข้างกับระบบ เห็นระบบเป็นพระเอกเลยตอนนั้นน่ะ <coughs> แต่ตอนนี้โมโหแล้วนะ <laughs> ใจคนเราก็เปลี่ยนเร็วเหมือนกันเนาะ <coughs> ใจคนเรามันก็เปลี่ยนเร็วเหมือนกันแต่ก่อนนี่โอ้ย ชอบระบบนะครับ <coughs> ดีใจ เขาให้ยันมาแผ่นหนึ่งดีใจ รู้จักคนแล้วรู้โอ้ยหล่อๆทั้งนั้นเขาว่า หล่อจังเขาว่างั้น <laughs> แต่เดี๋ยวนี้เกลียดมากว่างั้นเถอะ <coughs> เกลียดแล้ว แต่ก่อนนี่บอกหล่อมาก มีไลน์แล้วเดี๋ยวโทรคุยกันประจำนะโอ้ดีใจใหญ่ <laughs> ตอนนี้ล่ะเกลียดโอ้โหเกลียดเข้าไส้ <coughs> เกลียดเข้าไส้เลย ลำบากแล้วล่ะ FC เนาะ คนเรามันก็เปลี่ยนนิสัยใจคอได้เขาเรียกว่าไม่มีมิตรแท้และก็ศัตรูที่ถาวรจริงๆไม่มีจริงๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเข้าใจเดี๋ยวให้ร้ายกันนะ เดี๋ยวมีปัญหากันนู่นนี่นั่น <coughs> เนี่ย จะไปคิดอะไรเลย FC นะคนเรามันก็อย่างว่าแหละ ทำผิดก็ยอมรับไปมันก็จบแล้ว <coughs> ถึงจะยื้อไป ยังไงก็ไม่จบเรื่องนี้อันพูดได้เลยแล้วเขาก็ไม่ได้ทิ้งเรื่องไปด้วยนะ ไม่ใช่ว่า จบไปแล้วก็ไม่ ก็ปล่อยเรื่องทิ้งไปไม่ใช่เขาก็ไม่ทิ้งเรื่อง เมื่อเดี๋ยวเขาก็กลับมาใหม่ใช้ไรกว่าเดิมคราวนี้เครื่องไม้เครื่องมือครบกว่าเดิมอีก อยากจะได้แบบนู้นแบบนี้เดี๋ยวเขาก็จัดให้นะ <laughs> อยากจะได้เป็นแบบนู้นแบบนี้เดี๋ยวเขาก็มาจัดให้ ใจเย็นๆนะ เขามาจัดให้แน่นอน อยากจะได้เอกสารเขาก็ไปหามาให้ แต่จะให้เขาทอดทิ้งไปเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ไม่ทอดทิ้งไปแต่เดี๋ยวเขาก็จัดให้ ว่า อยากจะได้ใช่ไหม ก็เตรียมตัวเถอะ ไม่แน่นะเขาอาจจะเพิ่มเติมไปอีกก็ได้ ทั้งยวง <laughs> ดำเนินการทั้งยวงไปเลยก็ได้ มันเป็นไปได้นะครับ ไหนๆก็เข้ามาข้างในได้นี่โอกาสเข้าข้างในได้มันยากมากนะ เข้าแล้วไหนๆก็ดำเนินการแล้วก็จัดให้มันหมดไปเลย ลุยให้มันหมดไป แต่แอดคิดว่าเขาคงเข้าได้แต่ ระบบนั่นแหละ แต่คนภายนอกนี่ก็ห้ามเข้าอยู่แล้ว FC นะ <laughs> เอาง่ายๆขนาดชาวบ้านเขาไม่มีสิทธิ์ขึ้นไปอ่ะ ปัจจุบันนี้ไม่ต้องถามเลยล่ะ ไม่มีโอกาสเลย ได้แต่ผ่านไปแล้วก็มองผ่านไปเฉยๆไม่มีโอกาส ชัดเจนไหม ไม่มีโอกาสได้เข้าไปนั่งในบ้านเขาได้เลย คุณเฉลิมนะครับสวัสดีครับผม มีคดีก็ได้ตังไงเหรอ <laughs> ก็ได้ตังมันก็โอเคนะถ้า FC เขาให้เนาะFC เขาให้อยู่แล้วแอดว่า ใช่ ประจำอะเรื่องเยาะเย้ยเนี่ยแอดว่าน่ะเอาจริงๆนะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย พอเขาอยู่เหนือหน่อยนะพอเขาได้เปรียบหน่อยเขาก็จะมาเยาะเย้ย เยาะเย้ยมันก็ว่าแล้วลุมด้วย แล้วทางนู้นก็ท้าทายเหย่งเหย่งมาดิมาดิ มาเลย ไม่มาหมานะเขาว่างั้นอ่ะโอ้โหไปว่าเขาอ่ะ คือพยายามจะไปกดดันให้เขา เหมือนท้าทาย ไม่กล้ามาล็อกอย่างงู้อย่างนี้เห็นไหม พอเข้ามาเป็นไงกลั่นแกล้ง <laughs> มันไม่ได้นะคำข้อหาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะถูกไหม FC เขามาเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์อยู่แล้วใช่ไหมเวลาเขามาเนี่ยเขามาก็คือเพราะมีวัตถุประสงค์ที่ต้องมาไม่ใช่มาโดยที่ไม่มีเหตุผล มาข่มขู่เฉยๆนะครับอันนั้นไม่ใช่ มันไม่ใช่ มาข่มขู่มาอะไรเนี่ยมันไม่ใช่เข้ามาแต่มันมีเหตุผลถูกไหมนะมันก็ต้องแก้ไขตรงนั้นไปก่อนว่าผิดหรือถูกก่อนขั้นแรก ถึงจะเล่นงานเขาได้ถ้าเกิดคุณไม่ผิดเนี่ยโอ้คุณเล่นงานเขาเต็มดอกเลย ก็หาก่อกวนก็หากลั่นแกล้งอะไรก็ว่าไป แต่นี่มันไม่ใช่ FC มันชัดเจนอยู่แล้วไงมันฟ้องด้วยภาพไง <coughs> ถ้าคนเรามันไม่ผิดเขาก็ปล่อยให้เข้าไปแล้วป่านนี้แอดว่า คิดดูที่เขาวางแผนจะตายแล้วนะ ให้เปิดประตูอ้าซ่าไว้กะไงก็เดินเข้าไปแบบง่ายๆนิ่มๆไง เดินไปแบบ easy <laughs> เดินไปแบบ easy easy นะครับนะเดินไปแบบง่ายๆ แต่เขาก็ไม่หลวมตัวเข้าไปโอ้ถ้าหลวมตัวงานนั้นป่านนี้แม่งเป็นประเด็น เป็นคดีกันดูไม่จืดเลย โดนฟ้องดูไม่จืดแหละเอาง่ายๆ แต่ตอนนี้เขารู้แกวแล้วไง รู้แกวแล้ว ก็เลยไม่หลงกล แผนการเขาร้ายบอกตรงว่าเขาไม่ธรรมดาเลยนะ <laughs> แอดยังคิดไม่ถึงเลยแอดยังคิดเข้าใจว่าโอ้เขาลืมเหรอโอ้เขาน่าจะลืมเนาะลืมปิดเนาะโอ้ นะเขาบอกเขาลืม แต่พอมาจับใจความเขาได้ FC ว่า เย็นนี้จะได้หมูหรือปลาเนาะเขายังพูดอย่างนี้ อันนี้เราเริ่มฉุกคิดแล้วว่าโอ้โหเล่นอย่างนี้เลยเหรอ เขาบอกเดี๋ยวเย็นนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาว่างั้นพรุ่งนี้เดี๋ยว จะมีคนมาเยี่ยมบ้านนะ เห็นไหมเขารู้ล่วงหน้าอยู่แล้ว ในไลฟ์มันฟ้องนะครับ ขอให้มันรับกรรมตามนั้นนะครับ เขารู้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับว่าจะมีคนมา เขาเลยแกล้งไว้เลยว่ายังไงกูก็เปิดรอได้เดี๋ยวมึงก็เดินเข้าไปแน่ๆ <laughs> แล้วก็อ้างบอกว่าลืมปิดอ้างแล้วว่าเดินเข้าไปได้แน่นอนโอ้โห แต่ในไลฟ์ก็มันฟ้องไง ในไลฟ์ก็มันฟ้องว่าเอ้ย พรุ่งนี้ จะติดสัตว์อะไรเนาะเขาว่างั้น ทำไว้แล้วนี่จะได้อะไรเนาะนะเขาว่าอย่างนั้น นั่นมันก็เป็นเจตนาอยู่แล้วว่าเจตนาคุณไม่บริสุทธิ์ เจตนาเพื่อจะเล่นงานเขาแน่ๆ โอ้ไม่ธรรมดาร้ายมากแอดบอกได้เลย ร้ายจริงๆยอมรับเลยกดไลค์แล้วนะครับคุณต้นยงนะครับ ร้ายจริงๆ แล้วคิดดูเราจะเชื่อใจได้ไหมต่อไปเชื่อใจไม่ได้เลยบอกได้เลยเขา ถ้าปราบใดที่เขาได้เปรียบนะ FC นะเขาจะลุยเลย เขาจะไม่ปล่อยเลย เขาจะไม่ปล่อยเลยถ้าเอาพูดง่ายๆถ้าเขาได้เปรียบนะ เขาเล่นงานโดยทันทีเลย เขาจ้องอยู่แล้วเขาอยากจะเล่นงานแต่มันติดขัดไง <laughs> มันไม่เข้าเต็มดอกไง มันไม่เข้าเต็มดอก เขาจ้องอยู่แล้วพอเขาทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเขามีแผนการอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลานะว่า จะทำอะไรยังไงจะให้ได้เปรียบ ทำแบบไหนยังไงให้ได้เปรียบ เขาวางแผนอยู่แล้ว เห็นไหม แต่ เชื่อเหอะนะครับงานนี้ไม่จบหรอก ยังไงเขาก็รู้นิสัยอยู่แล้วนะ แล้วเขาบอกเป็นไปได้ไงแล้ววันนี้นะเห็นว่า เมื่อวานเป็นพูดว่าเขาเคลียร์กับ ทาง นู้นแล้วเขาว่างั้น เคลียร์กับทางผู้หลักผู้ใหญ่แล้วว่าเดี๋ยวเขาจะดำเนินการเองนู่นนี่นั่น แต่เข้าไปตรวจวันนี้เขาบอกว่าไม่